갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาเยือนที่อ่างห้วยตองอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับบรรยากาศที่ดีเลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ วันนี้ก็มากันหกคนนะครับ วันนี้มากับทีมนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผมเอส
ครับผม
สวัสดีครับผม เรามาเรามาจากที่ไหนครับพี่
เชียงรายครับ
เชียงรายเนาะมาไกลเนาะอันนี้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ห้วยตองสะเมิงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมโอ้โหปลาขึ้นครับนี่ครับโอ้โหโดนของใครเดี๋ยวก็รู้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้กี่ตัวแล้วครับผม
ได้เมื่อคืนตัวเดียวอยู่ครับ
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับผม
ดีครับ
อันนี้อันนี้มาจากเชียงรายหมดเลยนะครับอันนี้พ่อครัวนะครับพ่อครัวพ่อครัวของเราครับ ก็วันนี้เราลงหน้าดินนะครับผมหน้าดินทั้งหมดของผมห้าคันนะครับของน้องสิทธิ์ห้าคันนะครับแล้วก็พี่แจ็คหน้าดินสี่คันวันนี้หวังทิชชู่ด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับ
แล้วก็เอสนะครับเล่นหลิวเดี๋ยววันนี้เล่นหลิวกับทิชชู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าใครจะหมู่ใครจะจ่านะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ
จากจากที่โคราชครับ
<laughs> ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับวันนี้อากาศดีเลยครับ
I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy.
어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy.
ครับเราก็ได้กันอยู่ อันนี้เป็นตัว ตัวแรกของพี่แจ็คนะครับเดี๋ยวให้ดูปลาก่อนนะครับ เป็นปลา อะไรเอ่ย นี่ครับไซส์กำลังสูง โอเคครับผม ประมาณกี่กี่กี่ขีดครับกี่เม็ด
มันมันหกขีดแล้วปะ
หกขีดนะครับเนาะ
หกเจ็ดขีด
โอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ ลองติดตามดูนะครับผมวันนี้ก็ น่าจะ ดูแล้วน่าจะมีลุ้นนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าก็กินไปทีหนึ่งแล้ว แต่ไม่ได้ตัวครับเดี๋ยวดูต่อไปนะครับผมโอเคครับ
ไซเกี่ยวไซมากันไซหน่อย
โอเค อ่ะอ่ะ
อู้ไซส์สวยเลยนะเนี่ย
มาแล้วครับโอเคตัวแรกของเรา ตัวนี้ ไซส์สวยครับ โอเค โอ้สวยเลยพี่ เนี่ยสายคันอ่อนเนี่ย ได้เปรียบลูก คันอ่อน
มันเนี่ย
เอาพี่เอาลุย
โอ้ โอ้ไซส์ใหญ่เนี่ย
เอา
โอ้ไซส์เกือบโลแล้วนะ
ไซส์สวย ครับผมแต้มแรกครับมาแล้วครับผมโอเค
เอาละครับ
เอาละ
ตัวที่สองครับ
ก็
โต้นะ
ตอนนี้วิ่งเร็วนะ แต่รบกวนชาวบ้านนะ แก้มช้ำเออครับ แก้มช้ำ เอ้ยแก้มช้ำอันนี้อร่อยนะย่างอ่ะ มันมากตัวนี้นะ อันนี้ครับแก้มช้ำครับผม อันนี้คือย่างนะครับโอเค
โอเคครับ
เอาละ
ตัวต่อไปปลาสร้อยอีกแล้ว คันนี้เพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้นี่
อันนี้นะ
คันนี้ไหน
กินเบาเนาะ
เบาแต่ไซส์สวย
ไป
ถ่ายแล้วพี่
เอามาใกล้ๆหน่อยก็ได้
ขอชมไซส์ปลาหน่อยฮะ
ไม่ได้ครับน้ำไม่ได้
เห็นไหม
อาร์ตระวังเบ็ดนะหน้าหน้าอาร์ตมีเบ็ดพันอยู่
ขอพนักงาน
ครับ ปลดปลา นี่ครับ
แต่นี่ซัก
ให้สวย
ตัวนี้มัน น่าจะกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
โอ้โหพี่เพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้กินเมื่อคืน
ไม่ดูท้องมันสิ
อ๋อ ใช้สวยครับผม
สวยครับโอเคครับ
ขายครับ
ปิด
นี่สหายได้แล้วครับ
อ่า อันนี้อีกตัวแล้วครับ
ทำสิได้เลยครับ
ท่านนายกได้แล้วครับ
มาแล้วตัวที่สอง
เอ้ยเมื่อวานเขาไม่นับเหรอ
เมื่อวานเขาไม่นับหรอ
อย่าปล่อยดูดนะ
อืม
ปล่อยหลุมนี่นับแต้มไม่ได้แล้ว แบบนี้จะไง
วันนี้นะ ตึ๊ก ตึ๊กตึ๊ก
เข้ามาใกล้ๆหน่อยพี่ แล้วก็ พนักงาน ปลา ตัวนี้น่าจะมีไซส์อยู่
มีซ้ายอยู่ รอไว้เลย โอ้โหนั่น
นั่นไง
นั่น
น่าจะมีไซส์ น่าจะมีไซส์ครับ อ๋อเรียบร้อยโอ้โหไซส์
โอ้โห
ทำไมมันกินเส้นแรงเลย
ซ้าย กินซะแรงเชียว
มีไซส์อยู่มีไซส์อยู่
มีสายอยู่
โอเคครับ
แต่เราถ่ายเมื่อวานนี้
โอเคครับ
ดูหน้าคนได้ปลานะครับมาเงี้
นี่
โอ้ครับผม
แต่เมื่อวานแล้ว
อืม
มาแล้วครับ
เห็นไหมมองเห็นไหมพี่
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
มาแล้วครับตัวที่
สาม
สาม
ของไฟนี้
ดูว่าจะ หลุดหรือจะได้
ใช้สวยอยู่นะ
ตัวนี้สุด
ใส่ไล่เรียกกับตัวแรกนะ เก็บภาพในเช็ค action นะ เดี๋ยวน้องชายพี่ตามมา ตัวไม่ใหญ่อ่ะ
ตัวนี้น่าจะไซส์สวยอยู่พี่ เนี่ย สายหวานนะเนาะพี่เนาะใช้เวลามันหน่อย
จะรีบไปไหน
เนาะไม่ได้รีบไปไหนเนาะ
พูดถูกจริง
<laughs> คุยก็ถูก
พูดอีกทีไม่ห รับประกันนะ
มาแล้วครับตัวที่สาม โอ้โห
อ๋อมันรอดนี่หว่า พนักงานตักปลาให้หน่อยครับ
ขึ้นทางไหนพี่
นั่นแหละอยู่ตรงกลางอ่ะอันอยู่ข้างล่าง
ทางนี้เนาะ นี่เหรอ
อยู่อยู่ช่องช่องช่องเออแต่ว่าอันอยู่ในน้ำแล้วก็เอาเอา
ตรงนี้
เอาเสือก
เอาเอา
ตรงนี้น่าจะสดนะพี่
ข้างนี่หว่า
มันมันต้องรอดอ่ะพี่แต่ว่าผม ไม่รู้ว่า รอด อะไรยัง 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 ไม่อยากหย่อนมันเดี๋ยวมันจะหลุดอ่ะ
ประมาณนี้เลยพี่
รอดพี่ฝั่งนี้แหละ
ขาขึ้นหน่อยนึง
ตัวหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห
ให้พี่แจ็คขึ้นมา
เอาไปเล่นของพี่แจ็คอีกแล้ว
มันติดตรงไหนนะถ้าเต็มปากนี่ก็ตัวใหญ่นะแต่ ถ้าไม่เต็มปากนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ข้างแน่
ว่าพี่
ไม่ได้วักนะพี่
<laughs>
ถ่ายรูปส่งให้อาจารย์กำลังได้เลย ในอาจารย์ขี่รถตามมาเลย โอ้ย
โอ้ยมาแล้วครับ
เกี่ยวคาง ไม่ธรรมดา
มันไม่ธรรมดา
โอ้ สวยอย่าง
เอาลงต่ำเลยพี่ไปทาง
เออได้อยู่ ลอยมาแล้ว
นี่ครับผมโอ้โห กำลังสวยเลยครับเนี่ย
ไม่น่าล่ะ
ยกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องวาง
โอ้โห
ต้องจับสายเนี้ยสายเนี้ยขอสายเนี้ย
เอาครับ
โอ้โห
ความงาม ของธรรมชาติ
โชว์กล้อง โชว์กล้องใช่
หนูสองคอนี่
จับหัวมันได้จับหางแล้วโชว์กล้อง เออโชว์ใกล้ๆเลย
โอ้โห
ใกล้ๆใกล้ๆโอเคครับผม
โอเค
อ่า
โอเคครับ
ปิดให้ด้วยนะ
ตามตัวต่อไปครับผม
เอาอีกแล้ว
เอาแล้วนั่น
อ่ะคันนี้นี่จะเอาดีครับ
อยู่ไหมพี่
ตกเขาก็ได้พี่ ตามมันไปไหน
ไม่อยู่
มันก็อยู่ในน้ำนี่แหละ
ไม่อยู่ครับ หลุดไปซะงั้น โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าครับผม พี่แจ็คเป็นไงบ้างครับวันนี้
นี่ใช้ได้นะไปลองกระดี
พี่หัวรถกลับแล้วอ่ะ
อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ปลาก็เริ่มเงียบนะครับแต่แต่เมื่อเช้าก็
พี่ไปทั้งวันยังไม่ได้
อืม
ถือว่าปลาเข้า
ใช่ นี่ครับวันนี้เรามีเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะครับ
ต้มปลาครับ
นี้ต้มปลานะครับผม
ทำต้ม
ต้มปลา วันนี้เราจะกินปลา จากอ่างนี้นะครับ วันนี้มีพ่อครัววันนี้เอาพ่อครัวมาด้วยนะครับ พ่อครัวนะครับนี่ครับอุปกรณ์
ข้าวครัวครับ ข้าวครัวจำเป็น
ต่างๆที่เราใช้กัน นี่ครับผม บรรยากาศโดยรวมวันนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะครับสดใส หลิวเป็นไงบ้างหลิวครับ หลิวเป็นไงบ้างครับ
ตัวเดียวมันครับ
ตัวเดียวครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาครับผม โอเคครับ เดี๋ยวได้ทั้งทั้งวันทั้งคืน โอเค เดี๋ยวติดตามต่อไปครับนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับมาแล้วครับ สวยอีกแล้วครับ
ไซโซอีกแล้ว
ดูกล้องดูกล้องดูสำคัญที่กล้องนะครับลงดูกล้อง
ครับผม
อยู่ที่นี่ ฝั่งนู้นเข้าแล้วพี่ ยอมขึ้นน้ำเลยตัวใหญ่อยู่นะ น่าจะไซส์สวยอยู่นะไม่ยอมเอาหัวขึ้นเลยแบบนี้ เอาพี่เนาะ เนี่ย แผ่นดินที่นี่มันแรงอ่ะ
โอ้นั่น มาแล้ว โอ้
โอ้
โอ้เฮ้ย
โหเด็กตักปลา
เฮ้ย
เด็กตักปลาผม
อืม
ไซส์ใหญ่เลยเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวมันลุก เอาตักเลยน้อง
อุ้ย
โอ้โหพี่
โอ้โห ดู
เห็นแล้วตัวพี่
แต่ละตัว
เดี๋ยวหาว่าผมไม่ตี โอ้โหตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหย โอ้โห สุดยอดมาเลยครับ
ตัวนี้
นี่ครับ โอ้โห
ปาด
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวถ่ายรูปนะมา
นี่
ครับ เวลานี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าเกือบจะบ่ายโมงณตอนนี้ก็เงียบ นะครับบรรยากาศ วันนี้แดดดีมาก แต่ช่วงเที่ยงมานี้ก็เงียบ เพราะปลามันยังไม่เข้านะครับ แต่เดี๋ยวอีกสัก เย็นๆเนาะ มันลุ้นเอาตอนเย็นนะครับ สักบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้า บ่ายหก คิดว่าปลาน่าจะเข้าอีกนะครับผม โอเคครับ ว้าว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 
จะเป็นปลานิลใหญ่ก็ได้นะ นี่ใช่ไหม อาจารย์หนูสมชื่อ อาจารย์หนู นินใช่ไหมพี่
นะถ่ายวิดีโอใกล้ๆ
ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่
ไม่ค่อยใหญ่นะ
ก็พอได้อยู่
แต่ไซส์สวยอยู่นะ โดนแต่ละไซส์ไม่มีไซส์ไม่สวยไง
มาแล้ว นี่มันแรง
โอกาสนะ ก็ได้อยู่นะพี่
ไซส์ประมาณนี้ขึ้นหมดแล้ว
ไซส์
ตอนนี้ตอนนี้ไม่น่าจะมี
สีส้มสีสีคุ้มนั้น
นี่เกือบจะเป็นไอ้หัวโตแล้วนะ เออ แต่มันยังไม่โต
ยังยังพี่ยังยังยังไม่ปีศาจ
โอเค ครับผม
กำลัง เอา
ไอ้ครับตะเพียน ตระ
ไซส์โลกันนี่โล
เรียนซ้ายสวยๆเลยครับโอ้โห
เจ็ดโล
ตระเพียน นี่ครับเทียบครับ
เฮ้ยเจ็ดมันนะ
จ้ะ
เนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยอันตรายอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่ค่อยใหญ่อะปลา อันนี้อีกอีกอีก อีกฝูงอีกฝูงหนึ่งอะ ฝูงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
เอาไหม
ฝูงเล็ก ปลาสร้อยเนี่ย
เออ
เออปลาแก้มช้ำทำงานแล้วมีกี่ตัวแล้วแก้มช้ำ
สี่ห้าตัวแล้ว
ย่างอร่อยนะแก้มช้ำโอเคครับ
อือหือ
ถ้ามีน้ำมันทอดอร่อย
เอาครับเอาครับ มาแล้วครับตัวนี้ใหญ่ไหมครับ ใหญ่ไหมครับพี่
โอ้ สายมาตรฐานครับ
สร้อยสร้อย
ใส่มาตรฐานสองนิ้ว
หนัก หนักครับผม
สองนิ้วเฮ้ยนี่เดี๋ยวลองเดียวนะ สร้อยนี่เป็นนิดนี่
action นะครับดู action มัน
ฉันไม่เห็น action นี้ เบ็ดมันยาวเกินอะ
ลอยมาแล้วครับลอยมาปลาดินนะ
หมดแรงแล้วครับตัวนั้น
เดี๋ยวมันจะมาสู้ข้างหน้านี่นะปลานิล
มันนิน ปลานินพี่เฮ้ยปลานินตัวนี้ไซส์สวยนะเนี่ยอ้าปากมาเลยเนี่ย
สายสวยนะ มันจะมาสู้ข้างหน้าเนี่ยอยากให้มันได้มีโอกาสได้สู้
โอ้โห
อย่าให้มีโอกาสได้สู้นี่ไง
มาวครับเรียบร้อยครับ
โอ้เลยครับผม
มาแล้วครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามัน
เดี๋ยว
ถ้ามันกินอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราปล่อยให้มันลากไปเลยเนาะ
โชว์ตัวหน่อยครับ
ฟังเสียงมันเนาะ
นี่ โอ้ย
ไม่ธรรมดาครับ
อ้าว
ตัวนี้
หัวโตหน่อยตัวนี้
ตรงไม่เท่าไหร่ครับโอเคครับ
อะไรกันเรื่องงานได้อยู่
เอาขวานหลุดเหรอ
ไม่ใช่อ่ะพี่ ไม่หลุดเหรอ
ไม่หลุดไม่หลุดได้อยู่
ไม่หลุดก็ไม่ใหญ่หรอ
นี่ครับ นี่ปลานิล โอ้ โอ้เท่าตัวนี้ เงินเต้เงินบ้า
บอกแล้วมันเกินนะมันเป็นตัวแรก
แก้มช้ำโอ้โหมาติดต่อกันสองตัวครับแก้มช้ำ กับปลานิล นี่ครับ เดี๋ยวเราดูเมนูปลาวันนี้นะครับ
อืมพี่
เอา อยู่ไหน
ยังในหม้อเลย
อยู่ในหม้อ เฮ้ยกระดิ่งเนี่ยเอาออกได้ไหม
นู่นนู่นนู่นตัวนู้น
ถ้าปลานี่ครับ
ตัวนู้น
จะกินต้มส้มปลานะครับวันนี้
มือเอา
โอเคครับผม
พอดีอะนะ
โอเคครับผม โอเคปลาเริ่ม
ได้ทำซุปเปอร์นี่เหรอ
พี่แจ็คเป็นไงบ้างครับวันนี้
อาจจะมาหรอ
อะไร
ทำซุปเปอร์นี่เหรอสุด
สนุกไหมครับผม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะ
ยอดครับ
สุดยอดนะครับ ไปเลย
เออปันนินบอลได้เลย
นี่มาละมันมันเริ่มมาแล้วเอ็ด
นี่จะรุ่นนี่แหละ
โอเควันนี้เราใช้เหยื่อของลุงจงนะครับ เราใช้ตะกร้อวิ่งนะครับผม โอเคครับผม
โอเค
เห็นไหม
เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
มาใกล้ใกล้กันได้นะ
อันนี้เริ่มแล้วโอเคเริ่มแล้วพี่
เนี่ยปลาขึ้นแล้วพี่เห็นไหม เริ่มกลับมาแดดแดดออกนี่คือ
ทางนี้พี่หนู โอ้ทางนี้ย้อนแสงมา
ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วนะ
ปลาเลยเนาะ นินคือสร้อย
ปลานิลแน่นอน ปลานิลแน่นอนตัวใหญ่แน่นอน
รอเลย
เอาพี่หนู ย้อนแสงหน่อยป่ะโดนล่มหน่อย สายสวยเหรอ
พี่ปลากินครับพี่ปลากินพี่
พี่เหรอพี่ของพี่
ของพี่นู่นคันสุดนู่นพี่คันแรก อยู่ไหมพี่แจ็ค
ไม่เหลือครับ
อัดของอันนั้นก็วัดก็น่าจะใหญ่อยู่นะน่ะ
แดดออกนั่นเป็นอย่างนี้พี่
เดี๋ยวของพี่ไม่ใหญ่อ่ะ แลกกันนะ ของพี่น่าจะเป็นปลากลม
ไม่มาสักที
แล้วก็ มาแล้วนะนั่นปลาอะไรเนาะ
ขั้นไหน
เออ
อันนี้อันนี้ อันนี้นี่
ตัวสวยใช่ไหมพี่สายพี่
อืมเอออันนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
มันจะไปหาสายของพี่แจ็คกันแล้ว
พี่อะ เดิมเลย
โอ้ ไม่เท่าไหร่
เอาลอยมาแล้วครับลอยมาแล้วครับ
มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม
เอา หลุด
ใจเย็นใจเย็น
มันแห้ง
ชิ่งใหญ่ก็ใช้ได้อยู่หนู
ได้อยู่นะ
มันติดตา
ถ้าเราเนี้ยพอมือจะยืดล่างนี่เนาะ
ไม่มาแล้วก็นั่น
สวยสวย
มันแรงอยู่นะปลาพวกนี้นะ
เลย
อาหารไม่ต้องเปลี่ยนละใส่ตัวเดิมเนี่ย
โอ้
นี่เรียบร้อยครับท่าน
ย
ว้าวสวยสวยครับ ครับมาอีกแล้วครับผม ตัวนี้สวยไหม ดึงซะขนาดนั้น
แมวไม่แพ้แมว
ฮะ แรงดีไหมพี่
นี่ปลาอะไรที่ดูในปลานี้นั่นแหละ
แต่มันกระชากแบบน่ากลัวเลยนะเนาะ
น่าจะไซส์โลอ่ะเนี่ย
กินทีกระชากปื๊ดไปเลยเนี่ย
สนุกเนี่ย
ฝูงใหม่ฝูงใหม่ โอ้นุ่นก็เข้าเหมือนกันนะวันนี้นะ
ไม่มากนะ อย่าโลภมากเลยที่สุดใช้โลก็พอ
ครับผม
งั้นเอาพี่ว่าครับ
โอเคครับไปแล้วครับผม
เอาที่สบายใจ
ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้ก็ไซส์สวยอยู่
โอ้ย แรงดู
แต่เพียนหรือเปล่า
ไม่ใช่แน่นอนพี่ นินนี่แหละพี่ แต่ไซส์ฝูง
สามหกขีด
ไซส์ฝูงเมื่อกี้เลยนะเนาะตัวเดียวกันรุ่นเดียวกันเลย นี่เรียบร้อยครับ โอเคครับผม
เอาละครับลากไปแล้วครับ สายยอนตึงตึงไหมตึงครับผมเอามารอ
โทรศัพท์โทรศัพท์ เออ
มันเยอะอยู่นู่น
อย่าให้เยอะหลายไม่ไหวนะ
ไม่ไหวนี่คือเดี๋ยวติดลมใช่ไหม
อืม
ไปตักมาพี่
ยิ่งกูไปยิ่งเป็นคนโสดด้วยนี่มันติดลมง่าย
ลาตัว
สายสวยไหมพี่
สวยปลาสร้อย
เอา
ไอโบไอโบครับไอโบ
โบจะละเม็ดอีกแล้วมั้ง มันแบบปีศาจในไอ้ตัวนั้นน่ะแต่ว่ามันทรงมันแบบทรงมันเป็นยังจะละเม็ดนะ มันน่าพิการนะ
มาแล้ว
โอเคครับผม นี่ครับนานา
กดแล้วกดตัวขอ
ตัว ครับผม โอเคครับนานาอันนี้คือผลงานของเรานะครับ
อืม
ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นนะครับ ตอนนี้อันนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่กระชังเดี๋ยวเราให้นานาดูนะครับผมเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาก่อน กระชังนี้ขึ้นมาก่อนนะ
ไว้ตรงไหน
เอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ข้างบนนี่
นี่เลยไหม
นี่ครับ โอ้โหไซส์สวยเลย
มีคนเห็นด้วย
ก้อนหินนั่นนะ นี่ครับปลาตะเพียนว้าว
ว้าว
ตะเพียนไซส์สวยแล้วก็ปลานิล ปลานิลไซส์สวยแล้วครับเนี่ย
ตัว
นิลไซส์สวยแล้วครับแล้วก็ปลาสร้อย ปลาสร้อยนะครับ นี่ก็เราก็แยกเนาะ นี่เป็นปลาสร้อยนะครับ นี่แล้วก็ปลาแก้มช้ำอันนี้ก็จะเป็นปลานิล
ปลาตะเพียน
นะครับผมไซส์สวยแล้วก็ตะเพียน ตะเพียนแล้วก็นิล ครับโดยรวมแล้วก็ ถือว่าโอเคเลยครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยครับนานาก็ ที่นี่ที่ห้วยตองนะครับถ้านานา คิดว่าสามารถที่จะมาได้หรือมีเวลาว่างก็ แนะนำนะครับให้มา เป็นบรรยากาศการพักผ่อนที่ดีนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ